สวัสดีชาว FIFA Online3 ไทยแลนด์ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทาง
นี่นี่
Talk Talk ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับ เหมือนเช่นเคยครับ เรามาเปิด การ์ดนะครับ XI หรือการ์ด World Best ของ 3M กันนะครับ รอบนี้ 2 ใบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเปิดใบแรกกันก่อนเลยนะครับ <laughs> ไป จอห์นเชอรี่นะฮะ ก็ถือว่ากลางๆนะฮะ ไม่ได้ชิเลนะฮะ200 กว่า M นะครับ เดี๋ยว ขอมีสูตรหน่อยเข้าใหม่นะครับ ผมอยากได้กองหน้านะ อยากได้กองหน้า แต่ไม่ใช่ฟันเก่านะครับ เดี๋ยวนับห้านับห้า นับถอยหลังนะ 5
เฮ้ยชาร์จโหด
4 3 2 1 ไป โอ้ยโมดิตเว้
เหี้ยโดนไหม
ย โอ้ ในที่สุดก็เปิดได้แล้วโมดิต
ที่ได้โมดิชกับเทอร์รี่
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ
เออ
สวัสดีครับ
ตัวอะไร